อยู่ไหน
อยู่หน้าพุ่นแล้วนะเอี้ยมาพุ่นแล้วนะ
ให้ผมไปลากวะนี่
บ่
บ่
มันตีละกายเสียมันบ่เอาซอยมัน
จะเอาผู้ใดเสียซอยขึ้นสันไป
เดี๋ยวมันบ่เดี๋ยวมันก็ขึ้นได้ง่วงทันใด
หาเว้า
มันมีรถอยู่แถวนั้นหมู่ซาดหมู่ใดก็อยู่แถวนั้น
ก็เจียว โอ้ชาติก็อยู่หัน
เงหัวมันว่า
ชาติมันเป็นยังไง
ปินบ่รถปินบ่
นะ ผีบ่ขึ้นซอยมันใส่เฟืองหลายแห้ง้
รถปินบ่ โอ ใส่เพื่อนหลายแล้วปินเลย
เออมันเหลือหลาย
มันลอย
มันตะกะ
ผู้ใดครับผู้ใดครับ
นะ
ผู้ใดครับ
สติ
ไปเบิ่งว่านี่บ่
บ่
มันตะกะ
ทางมัน
สามเนาะ
มันเอ๋มัน
เดี๋ยวผมไปเบิ่งกันได้บ่
สิยากไปบ่มันดอก ไปเฮ็ดหยัง
ขึ้นหนีเขาจังซั่น
นี่เหรออันนี้หิวเข่าเนาะ
โอ
เขาก็อ้ยู่ในรถมันนี่แล้ว หรือสิเขาอยู่บ้านเฮือนเฮือนบักทิน
ผู้ใดเสียงรถบึ้นมาแล้ว
เอ้ยนั่นแหละเดี๋ยวมันมาบ่ไปขึ้นซอยมันมันมาบ่ นำกลมา ยางมาเนี่ยให้มันนำกลมา เสียงมันนำกลมา
ขึ้นได้แล้ว
ผู้ใดเสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว
เสียงรถไถอ่ะ รถมันแล้ว
กินเอ็มร้อยซื้อคือเซ่สายเซ่ขวาพิจิตร
บ่แบกเครื่องขึ้นเต็มบักเครื่องบัก30กว่าก่อนเนาะ ไอ้
โอ้
แบก
ใส่หลายโพดไว้เนาะ
ยางรถตะลุด
ใส่หลายโพด
บ่เซ่สายเซ่ขวากินเอ็มร้อยไหมคือเซ่สายเซ่ขวาซั่นดอก
เราแล้ว
แม่นบอกว่าแต่เอ็ม160โอ้เอ็ม190
เฮ้ยตา ฮะเนี่ยเลี้ยง
ฮะ
ไปไง
ได้จะได้
ตะกี้ซื้อโซเวียมายังบ่ซ้ำนี่เนาะ
ว่า
ฮะซื้อมาแซ่บอยู่บ่
ยังบ่ซ้ำนี่เนาะ
แซ่บบ่
อ้าวแซ่บบ่เพิ่นว่า
หืม
พระพี่พระใดสุริยมานี่เท่าใดนี่
เคยอยู่นะ
ฮะ
มีก็สูบบ่เนาะพี่บ่มีก็บ่สูบเนาะ
บ่หาไปแบกน้ำตาลนี่เท่าใดเท่าใดเท่าใด
เขากินเอาบ่พี่
คนเท่าใด
เขากินเอาตัวมันเนาะ ฮะ ยามเอา
หลาย
มันแซ่บปานนั้นสิกินได้หยังเขาอ่ะ
เฮ้ยผมน่ะนะผมน่ะถูกอย่าง
สู้ผมได้บ่เยอะ
คือกันแหละ
หืมสู้ผมได้อยู่บ่
ตอนต้องไปโรงเรียนต้องไปนอนอยู่เหมือนกันก็ยังไปเตะตัวเลย
โอ้ยผมนี่ดมฮอดกาวหมดแล้ว
ต้องไปนอนเนี่ยก็ยังไปเตะตัวอยู่หมองบ้านไหน
มองไหนเยอะ
บ้านเคือนนั่น เถียงมันบ้านเคือนนั่น ไปเตะผากเอ้ยมันนอนหนีไปโรงเรียนผากมันนอนอยู่นี่
มันไปบ่ได้เนาะเมาข้างเนาะ
ก็ยังไปเตะตัวเลย
คือบ่เตะมันปีนท้อง
แม่ว่าแม่
คือบ่เตะ
เขาบ่ให้เว้าถึงความหลังดอก ทุกมื้อนี่เขาให้เอาความดี ความดีเข้ามาใช้ เอาความหลังมันเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วมันคืออดีตเขายังว่า คนห้ามเขาห้ามหมักหมมกับอดีต ให้ทำทุกวันนี้ให้ดีที่สุด
มึงมานอนนี่หยังอยู่นี่
อันนี้ก็ไม่รู้เรื่อง พูดแต่เดิมๆมันน่ะ
เถียง เถียงแต่เฮืองเถียงแต่เฮือง
เรื่องไหน
เถียงแต่เฮืองตัวเนาะข้างห้างเนาะข้างห้องเถียงแต่เฮืองตัวเนาะ เนื้อพอไง
เอาดำก่อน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 
นี่เนี่ย
มันผ่านมาแล้วอันนั้นอดีตเมื่อม
อดีต
.6 ตอนนี้ผมจบปริญญาแล้ว
ครับรู้อยู่ว่าจบปริญญาผมก็จบปริญญาเหมือนกัน
หางไถใช่ไหม
เนี่ยปริญญาอะไรเรียนจบหน้าประหารนี่ เรียนจบปริญญาหางไถ
คะแนนอะไรก็ได้ที่เลยลุง
บอกว่า
หลาย
คะแนน เขาก็บอกว่าอย่าบอกว่าแล้วว่าไอ้หนึ่งว่า
เขาบอกว่าบ้านแต่ว่าเพราะว่าก็ยังว่าอาหวานที่ได้อยู่
ตะวันนี่ก็
ตะวันมันลอยเนาะลอยตัวเนาะ
ลอยโตเลยเนาะ 200
ขนาดในเรื่องได้ในบ้านเพราะว่าเขาประจานมันก็แล้วเขาว่าอาหวานที่ได้
ลอยตัวเนาะ ลอยตัวบอกว่าตีเจ้าอย่าไปซื้อเหล้าให้คนกินเด้อแต่ผมยังบ่ต้องผมยังบ่กินน้ำเลย เอิ้นผมกินเหล้าผมยังบ่กินน้ำหรอ ฮะไง
ดีแล้วดีแล้วว่าอะไร
ผมเอิ้นผมกินเหล้าผมยังบ่กินน้ำเลย ตี พี่บ่กินน้ำดอกบ่กินน้ำดอกเดี๋ยวตีแต่ว่าพี่สั่น บอกว่าตีนั่นบ่ ผ่านก็ยังว่า ไอ้
แต่พ่อใหญ่ฟังอยู่บ้านก็ยังหูแล้วว่าบ่ผ่าน
ครับไงครับไง เขาบอกตอนนี้เขาก็หายหนีแล้วไม่ยังดอกบ่หายเขาบ่ย่านผู้ใด บ่เคยย่านคนคนจะคนบ่เคยย่านคน
สวรรค์นะ
บ่คนจะเฮานะเฮ้ย
แมนแมนแมน
น้อง กันบ่เคยย่านคนคนจะกันกับคนบ่ย่านคน
แม่นอยู่แม่นอยู่แม่นอยู่เสียอยู่
บ่าวอีสานนี่ขยันจริงๆเลย โดนตัวไหนมา เดี๋ยวไปเบิ่งว่า เขาพี่จะเล่าบนบ่ ว่ารถอีแตนขวมอีแตนปิ่นมา คนเราจะชอบเลือกเว้าถึงความรัง เก่าๆ เวลาเอาชนะคนอื่นบ่ได้ก็บอกถึงแต่เรื่องความหลัง เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวน้องไม่สนใจแล้วครับผม ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด เลยหนีเจ้ามาครับ ไปกินยังไปเห็นยังก็เรื่องของเขาเราอย่าไปสนใจอย่าไปเห็นไหนคนอื่นเดือดร้อนพ่อ โอ้ยจานตน คือนอนคักแท้ โอ้ คักแท้ คือนอนคักแท้จาน ฮะโอ้ แม่นบ่นี่ ไปนอนน้ำในสัน ให้นอนน้ำแน่ เฮ้ยก็โดนเวียก จัด โอ้ นักเลงหนีหมู่หนีพวก ทิมเพื่อนในคนเฟื่องมากครับผม รถไถปิ่นเขาก็เลยสัวขึ้นมาคนเดียวเนาะโอ้ยตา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 ย ให้ผู้หนึ่งไปใส่ ผู้หนึ่งไปใส่ ผู้หนึ่งไปใส่ ไปลานแล้ว โอ้ ปิ่นจนง่า ขนาบุบมาเลย ไปพี่น้องไปมาเบิงมาติดตามเบิงครับผมพอดีนักเลงเขาไปในเถียง ไปกวนก็เลยมาเบิงไทยครับ พอสิมาดันดากไห้นะ โหจักกันโหจักกันครับ ไปพี่น้องไป อยู่ดีไม่แห้งครับผม เห็นนักเลงแล้วครับผม นักเลงเก็บโมครับผมรถขวม ย่างหนีมาคนเดียวเลย โดนกันรถเสย